วีระคาร์เซอร์วิสครับ วันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ mitsubishi pajero นะครับเกียร์ออโต้เดี๋ยวเรามาดูอาการเป็นยังไงนะครับ รับทรัพย์ปีใหม่นะครับ 2568เป็นยังไง เป็นไงครับเกียร์ อาการเป็นไงวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันเกียร์ดีมันกระพริบอะครับ
อ๋อดีกระพริบใช่ไหม
แล้วเหมือนมันวิ่งได้แค่เกียร์สามตลอด
เกียร์ไม่เปลี่ยนแล้ว
ใช่
วิ่งเกียร์เดียว เกียร์ดีกระพริบวิ่งเกียร์เดียวนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนแล้วค้างเกียร์สูง ค้างเกียร์3นะครับ pajero นะครับ
พอดีผมไปเปลี่ยนเกียร์พอดีเลยมาจากนครปฐมเลย
เดี๋ยวมาดู ครับ ออกมาจากนครปฐมเลย
ใช่ครับ
<laughs> มาไกลกันเนี่ย
มาตั้งแต่8 โมง
กุญแจอยู่ไหมครับ
ใช่พี่ มันเป็น ผมทำตัวกดมา
ครับ
มันต้องกดค้างเลย ได้ไม่ค่อยดี
มาดูที่เป็นยังไง เลขไมล์202,000นะครับ 202,000 R N D ไฟ D มันกระพริบตอนไหน
ตอนวิ่งครับ
อ๋อวิ่งแล้วจึงกระพริบใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ถ้าดับเครื่องแล้วก็หายไป
ครับ
เดี๋ยวเรามาเช็คดูซิเป็นยังไง mitsubishi pajero นะครับ pajero สปอร์ต วีระคาร์เซอร์วิสครับ จะมาตรวจสอบดูเป็นยังไงนะครับ เครื่องเบนซินนะ เครื่องเบนซิน ปี12 5 speed 5A Health Report เดี๋ยวดู Healthy ก่อนนะครับ Health Report มาแล้ว นี่ฮะ โค้ดเกียร์5โค้ดนะ เกียร์ออโต้นะ โค้ดเครื่องยนต์4โค้ด S Airbag 2โค้ด ระบบแอร์4โค้ด กล่อง e-tag 6โค้ด โอ้โห e-tag ตัวร้ายเลย e-tag ตัวจี๊ดเลย e-tag IMO 6โค้ด Inhibitor Switch Open Input shaft Speed Sensor U1120 Intake Manifold Cylinder Misfire สูบ6ไม่จุดระเบิด Intake Map Sensor อันนี้เครื่องยนต์เอามาดูเกียร์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเกียร์ เกียร์มี5โค้ด Leaf for code Inhibitor Switch Open U1766 Input Shaft Speed Sensor เดี๋ยวเรามาดูนะ เกิดอะไรขึ้น Inhibitor Selector Gear นะ Inhibitor นะ Switch Open แล้วก็ Input Shaft เราเดี๋ยวมาดูค่า Data สิ ถ้าโค้ดตรงตามที่แจ้งมานะ ค่า Data จะบอก แต่ถ้าค่า Data ถ้าทุกอย่างมาครบนะครับ ก็ต้องไปเช็คที่ระบบละนะครับ เช็คที่ระบบ Engine Speed Engine Torque Inhibitor นะ Input Shaft Speed Output Shaft Speed ครับ มาดูนะ ดูค่า Data เบื้องต้นดู เอา Inhibitor นะ Selector นะ Inhibitor เข้า P R มาไหม R เปลี่ยนตามนะ ไม่เสียนะ Selector นะ N เข้า N N N จอก็ N นะฮะเกียร์ก็ N ค่า Data ก็ N นะครับ D ตรงนะ เกียร์กระตุกอ๋อจับช้า กระตุกจับช้าเดี๋ยวดู output input shaft นะ input shaft ดูสิ ไปไหม เดี๋ยวดูนิดนึงนะว่า input shaft เนี่ย กับ output เนี่ยมาไหม โอ้ input shaft ไม่มา NR ถอยหลัง ไม่ขึ้น input shaft speed sensor ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจัดการให้เลยนะ โอเครับทราบเลย input shaft นะ เดี๋ยวจัดการให้นะ input shaft speed นะวัดรอบเกียร์นะฮะขาเข้านะฮะ ขาเข้าไม่มีสัญญาณ เซ็นเซอร์ไม่ส่งสัญญาณมาที่เกียร์นะครับ การเปลี่ยนเกียร์ กล่อง control จึงควบคุมไม่ได้สั่งงานยากเพราะว่าไม่รู้ว่าเกียร์หมุนเท่าไหร่หมุนกี่รอบนะครับโอเค ND สวัสดีวันปีใหม่รับทรัพย์แล้วเรา นะครับ งานเยอะงานหนักหยุดไม่ได้นะครับ มัวแต่รับทรัพย์อยู่เนี่ยเรา <laughs> คนอื่นก็เที่ยวหมดแล้วนะครับเรามัวแต่รับทรัพย์อยู่เนี่ย จัดการให้นะฮะวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ 0809314252 ครับ mitsubishi pajero นะครับ Pajero Sport นะครับ เดี๋ยวจัดการ ดูแลให้นะเดี๋ยวจัดการเช็คอะไรนะรอรับได้เลยนะครับถ้าจบถ้าอาการมาครบนะครับ input shaft speed sensor นะครับ